เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วฮะ มันกลับมาอีกแล้วครับกับกิจกรรมแจกรางวัลครับ แชร์รูปรูปที่2ครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะ มันเป็นกิจกรรมแชร์รูปรูปที่1ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเปิดการ์ดกันนะ ก็ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกได้ล็อบเบนมั้งใครยังไม่ดูก็ตามกลับไปดูได้ครับในรูปที่1นี่สำหรับวันนี้ครับรูปที่2มาแล้วฮะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าตื่นเต้นตื่นเต้น น้ำเดินเลยทีเดียวไม่ใช่ละ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็จริงๆ ตอนแรกผมงงเขาบอกเขาจีมเขาประกาศว่าจะเอารูปที่2เนี่ยโค้ดเนี่ยเขาจะให้ตอนประมาณ6โมงเย็นครับ แต่ว่านี่เพิ่งประมาณ4โมงเองเขาเอาลงแล้ว3-4 โมงก็ลงแล้ว ผมก็เข้ามาเลยครับ จุดนี้เราต้องเข้ามาเอาของกันแล้ว โอเคครับ มาดูกันก่อนเลย เขาบอกว่าประกาศรับรางวัลกิจกรรมแชร์รูปที่2นะ ที่ลิงก์นี้เท่านั้น อ่านด้วยนะจ๊ะ ลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ ทุกท่านกดเข้าไปครับ มาฮะ รับรางวัลด้วยกัน มันจะมีใครบ้างวะที่มากรอกโค้ดรับพร้อมๆกันนี้ <laughs> ผมเห็นแต่ละคนก็จะอัดในเกมไงมาเปิดพร้อมกันอะไรอย่างนี้ก็โอเคครับ แต่ไม่เป็นไรเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ก็คือเราคุณจะได้รู้ด้วยไงว่ารับของยังไงนะ จะได้ไม่เข้าเว็บหลอกผมว่าโอ้โหบางคนเข้าเว็บผิด ไปเจอเว็บหลอกอย่างเงี้ยครับ ก็โดนดูดของกันเลยทีเดียว อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเอาของพร้อมกันนะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะล็อกอิน ID ของผมเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับ เขาก็จะบอกว่าให้เรากรอกโค้ดในช่องด้านล่างนี้ฮะ ก็ไปเอาโค้ดก่อนเลย โค้ดแรกครับ ปาด Copy วาง สำหรับผู้จัดการทีม Mr. B Channel โอเค เติม item code item code ถูกใช้ไปแล้ว อย่าตกใจครับ ผมบอกแล้วครับในคลิปที่แล้ว ฉะนั้นเราต้องกดไปเรื่อยจนกว่าแม่งจะเติมให้กูครับ ปึ๊บ นี่ครับเรียบร้อยครับ โค้ดแรกเป็น EXP Capsule Level 15 ครับ อ่ะ ผ่านไป ไปดูโค้ดอันต่อไปครับ Copy วาง เติมครับ ก็ดูถูกใช้ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ กดอีกครับ จนกระทั่งได้ฮะ Lucky EP Card 60 อันครับ กูไม่สนอยู่แล้วครับอันนี้ มา โค้ดอันต่อไปครับ Copy ครับ วางครับ เติมครับ เรียบร้อยครับ WC Top 100ครับ 3 ใบฮะ นี่คือ Epic ของคลิปเราในวันนี้ โอ้โหคราวก่อนแม่งได้ล็อบเบนไป ดีนะ มีอีกตัวหนึ่งผมบวกแม่งเลยฮะ โอเค มาดูว่าสำหรับในครั้งนี้เนี่ย กิจกรรมแชร์รูปนี่เราจะได้อะไรกันนะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูในเกมนะครับว่าจะได้อะไร ไปดูเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมกันแล้วฮะ นี่ฮะ แจ้งเตือนไอเทม 4 อันเลยทีเดียว เรามาดูดีกว่าว่าของเราเข้าหรือยังฮะ ไหนวะ นี่ สามัญครับ ทีมสุ่ม EP 60 ชิ้น ไม่สนครับ แคปซูลเลเวล15 ก็ไม่สนครับ top 100 WC ปี 14 นะ top 100 3 ชิ้นครับ มาครับ รับทั้งหมด มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ จุดนี้ บอกเลยว่าแม่งต้องดีแล้ว <laughs> โอ้ มา ใบแรกครับมันก็ ผมไม่รู้จะหมุนกี่ครั้งอะเปิดแม่งเลยกัน 300,000 นะฮะ ซอนฮึงมินโอเค โอเค โอเคคือกูไม่โอเคปิดก่อน <laughs> หัวร้อนอะ top 100ได้ตัว 300,000นะผมอยากได้แสงก็บอกเลยจากใจนะโอ้โหเดี๋ยวนะ เราต้องมีเคล็ดแล้วฮะ หมุนสักกี่รอบดี ไม่อยากจะใช้เคล็ดวันแม่เลยอะเคล็ดวันแม่คือวันที่12ใช่ไหม เราหมุน13แล้วกันฮะ13รอบนะ มาเดี๋ยวผมตัดคลิปไป13ครั้งนะ ครั้งที่1ครับ ครั้งที่11แล้วครับ ครั้งที่12เมาส์กูจ่อแล้วครับ ครั้งที่13เปิดครับ 830,000เป็นไรนี่นะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้ 300,000 ต่อมา 800,000 ต่อครั้งต่อไปเนี่ยมันต้องแสงแล้วล่ะนะจุดนี้ ก็ไม่รู้จะเอาเคสอะไร <laughs> เปิดเลยแล้วกันฮะ อืด อืด โอ้ย เอดินเซโก้ครับตัวละ 150,000 โอเคครับเราได้อะไรกันบ้างวะลืม นี่ฮะได้โอ้ยมันขึ้นเยอะอย่างเงี้ยเซโก้ตัวละ 150,000 ซองตัวละ 380,000 แล้วก็เฟไลนี่ตัวละ 800,000 นะขายหมดก็ล้านหนึ่งโอเค ยังไงมันก็ของฟรีเนาะเราก็ได้มาแล้วฮะประมาณ M เดียวรวมๆกันก็น่าจะขายได้ ล้านหนึ่งราวๆนั้นนะฮะเจ๊งไหมไม่เจ๊งครับของฟรีไม่มีเจ๊งน้องคนนึงได้กล่าวเอาไว้ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะ <coughs> สเลดขึ้นคอเลยทีเดียว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยฮะคลิปใหม่เราจะออกมาเร็วๆนี้อย่าลืมชมกันนะ โอ้โหวันนี้แม่งคาดไม่ถึงจริง top 100 World Best คิดว่าแสงจะมาโอเคครับขอบคุณทุกคนจริงๆอ้ออีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่ inbox เข้ามาใน Facebook นะฮะแม่สุดๆเยอะมากๆผมอาจจะตอบใครช้าตอบอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะจะทยอยตอบกันแล้วกันนะขอบคุณมากครับสำหรับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเลยถ้าชอบก็กดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ Mr.B สวัสดีจ้า